สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็มีเพื่อนนะครับทักมาถามนะครับว่า ผมเนี่ยนะครับรักษาพอร์ตยังไงแก้พอร์ตยังไงนะครับทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมตอบอย่างนี้ดีกว่านะครับว่า รักษาพอร์ตนะครับกับแก้พอร์ตเนี่ยนะครับสำหรับผมนะครับมันเป็นคนละเรื่องนะครับมันคือคนละเรื่องเลยนะครับ ถ้าพูดถึงการแก้พอร์ตเนี่ยนะครับคือพอร์ตเราลบไปแล้วนะครับพอร์ตของเราเนี่ยลบไปแล้ว แล้วเรานะครับ พยายามที่จะแก้ นะฮะแก้ให้กลับมาบวกหรือแก้ให้กลับมาไม่ติดลบก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ อันนี้คือการแก้พอร์ตนะครับแต่ว่าถ้าถามว่ารักษาพอร์ตเนี่ยนะครับสำหรับผมผมตีความแบบนี้นะครับ การรักษาพอร์ตสำหรับผมเนี่ยนะครับ ผมว่ามีประมาณ 3 กระบวนการใหญ่ๆนะครับที่ผมทำนะครับ เรื่องแรกนะครับการรักษาพอร์ตสำหรับผมเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ก่อนเราออกออเดอร์เลยนะมันคืออะไรครับมันคือ money management นะครับหรือว่าที่เราเรียกสั้นๆว่า MM นั่นแหละนะครับก็คือถ้าเรา MM มาดีพอนะครับ ผมต้องบอกว่า อันเนี้ยคือหนึ่งในแผนการรักษาพอร์ตไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะเรา money management นะครับเราไม่ over trade นะครับเราไม่ over lot นะครับ ผมใช้คำว่านะครับถ้าเราไม่ได้เข้าจุดที่มันอับปีเกินไปเนี่ยนะครับ <laughs> ขออนุญาตนะฮะ ยังไงพอร์ตก็ไม่แตกฮะ ผมใช้คำนี้แล้วยังไงพอร์ตก็ไม่แตกครับผมยกตัวอย่างเช่น เราไปออกออเดอร์ buy นะครับที่ราคาทองคำยกตัวอย่างคู่ทองคำนะครับ นะฮะ ที่ 1,900 นะครับเราไปออกออเดอร์ buy ตอนนี้นะฮะ ผมบอกเลยครับว่าอย่างเงี้ยนะครับ MM หมื่นจุดไม่พอ นะครับต้องบอกเลยนะว่าไม่พอนะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่า เรานะครับ ออกออเดอร์ sell นะครับที่ 1,900 เหมือนกันเลยนะฮะ เรา MM ไว้ดีเนี่ยยังไงก็ไม่แตกนะครับรอได้เป็นชาติเลย นะครับผมบอกเลยรอได้เป็นชาติเลยนะครับ ถามว่าเป็นไปได้ไหมที่ราคาทองคำจะขึ้นไป 1,910 1,920 1,950 นะครับถ้าเรา MM หมื่นจุดนะครับที่พอร์ต 1,000 เหรียญนะครับนะฮะ ผมรู้สึกว่าพอร์ตเนี่ย จะแตกประมาณราคาทองคำประมาณ 2,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ นะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเรา MM ไม่ดีเนี่ยนะครับ ยังไงก็ไม่แตก นะครับแตกยากผมบอกแบบนี้เลยนะครับเราจะออกไม้เดียว นะครับ 0.1 นะครับ ก็ไม่แตก นะฮะต้องมันไปแตกจุดแตกอยู่ที่ 2,000 ดอลลาร์ต่อออนนะครับเราจะออก 2 ไม้ก็ได้ 2 ไม้นี่ยิ่งหนักเลยนะครับ2 ไม้ยิ่งไม่แตกเลยเราออก 0.05 นะครับนะฮะไม้แรกที่ 1,900 นะครับไม้ที่ 2 สัก 1,950 ยังได้เลยนะยังไงก็ไม่แตก นะครับหาจุดแตกยากมากนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การ Money Management ไว้แต่แรกเนี่ยนะครับผมบอกเลยครับว่า มันคือการรักษาพอร์ตในตัวแล้วนะครับนะฮะ ข้อที่2ครับ นะฮะอันนี้ก็คือเหมือนกับการรักษาพอร์ตนะครับแล้วก็เป็นการแก้พอร์ตในตัวด้วยก็คือการมีแผน hedging ที่ชัดเจนนะครับนะหลายคน ผมสื่อสารง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับเอาคนที่เข้าใจก่อนแล้วกันก็คือการ hedging เนี่ยนะครับบางคนเนี่ยไป hedge ตอน พอร์ตลบไปแล้ว 50% 60% 70% นะครับบางคนหนักเลยฮะไป hedge ตอน 80% ผมบอกเลยครับว่าการ hedging เนี่ย นะครับไป hedge ตอน 80 เนี่ยป่วยเลยฮะมันรักษายากมากนะครับนะอันนี้เนี่ยอาจจะไม่พอครับ hedge อย่างเดียวอาจจะไม่พอ นะฮะ งั้นผมพูดถึงเรื่องของการมีแผน hedging ที่ชัดเจนนะครับก็คือว่า ตามหลักสากลเลยเนี่ยนะครับเราควรจะ hedge ที่ 10% หรือ 20% ของพอร์ต สมมติว่าพอร์ตละ1,000 เหรียญเนี่ยนะครับลบ100เหรียญเนี่ยต้องเริ่ม hedging แล้ว นะฮะหรือว่าเอาอย่างเลวร้ายบัดซบที่สุดเลยเนี่ยนะครับลบ200ดอลลาร์เนี่ยลบ200เหรียญเนี่ยนะครับคุณต้อง hedging แล้วนะครับเพราะว่าการที่คุณ hedging นะครับแล้วก็กลับมาเทรดต่อเลยเพื่อทำกำไร100ดอลลาร์200ดอลลาร์เนี่ยผมว่า ไม่ยากและไม่ง่ายเป็นไปได้แต่นะครับแต่วันนี้นะครับการที่คุณนะครับไป hedge ตอน 80% นะของพอร์ต1,000 เหรียญเนี่ยก็คือลบไป800ดอลลาร์ละ นะครับแล้วคุณก็ต้องเทรดใช้หนี้ฮะทำกำไรนะครับทำกำไรให้มัน ได้700ดอลลาร์800ดอลลาร์เนี่ยคุณลองคิดดูสิครับว่า มันง่ายหรือยาก นะฮะมันไม่ง่ายเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะ hedging นะครับคุณ hedge ตั้งแต่ 10% ถึง 20% ของพอร์ตเนี่ยผมว่าแก้ง่ายนะครับอย่าให้ลุกลามบานปลายนะฮะหรือถ้าคุณมีจุด cut ที่ชัดเจนคุณก็ cut ไปเลยแต่ว่าลองสังเกตนะครับ แผนของผมที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยแทบจะไม่มีเรื่องของ cut เลย นะไม่มีแทบจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของการ cut หรือ stop loss เลยนะครับ ถ้าคุณเป็นสาย stop loss เป็นสาย cut loss นะครับคุณต้องมีจุด cut ที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ต้องมีวินัยด้วยนะครับถึงเวลา cut คุณต้อง cut นะครับเพราะว่า คุณต้องยอม เขาเรียกว่าอะไรตัดไม้มะเร็งตัดออเดอร์มะเร็งออกนะถ้ารู้ว่าผิดต้องจบนะต้องจบปัญหาเพราะฉะนั้นนะครับกลับมาเรื่องเดิมนะก็คือ การ hedging เนี่ยนะครับอย่าไป hedge ตอนแบบ 70% 80% ของพอร์ตอะผมไม่ได้บอกว่า hedge ตอน 70% ของพอร์ตไม่รอดนะฮะ hedge แล้วไม่รอดนะครับมันรอดครับแต่ว่าคุณต้องอาศัย เรื่องของวินัยนะครับวินัยในการเทรดเนี่ยที่ผมใช้ว่าสูงมากแล้วต้องใจเย็นมากๆด้วยนะครับ นะฮะ อันที่3นะครับผมว่าอันนี้ ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรมากมายครับอันที่3ก็คือการเติมเงินเข้าไปในพอร์ตนะครับเพื่อ บางคนเรียกว่าเพื่อค้ำประกันนะครับบางคนจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ผมใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ ดูให้ดีนะครับถ้าเรา money management ไว้ดีนะครับนะ เรา hedging ตรงไหนนะครับเราก็แก้ได้นะครับถ้าเรา money management ไม่ดีนะครับเราเติมเงินเข้าไปนะครับแล้วเรารอเฉยๆนะครับยังไงก็ไม่แตก ใช้คำนี้เลยยังไงก็ไม่แตก นะครับเติมเงินเข้าไปเลยครับ แต่ว่าผมจะบอกว่า ผมเล่าของผมก็แล้วกันนะครับสมมติว่าถ้าเรา มีทุนอยู่ 3,000 เหรียญนะครับบางคนอาจจะเติมไปเลยทีเดียวนะครับพอร์ตเดียว 3,000 เหรียญนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าพอเราเทรดแล้วเรามีเรียกว่าประสบการณ์ใช่ไหม เราก็ เติม แยกเป็น2พอร์ตก็ได้หรือ3พอร์ตก็ได้แต่เอาผมเล่า2พอร์ตดีกว่านะครับเราเติมเป็น2พอร์ตพอร์ตหนึ่งอ่ะที่ใช้เทรดจริงๆเนี่ยแค่1,000 เหรียญ อีกพอร์ตหนึ่ง 2,000 เหรียญพอ 2,000 เหรียญไม่ได้เทรดนะครับเติมไว้เฉยๆนะครับเอาไว้โอนภายในมันไวดีนะฮะ เรามี 3,000 เหรียญก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาที่เราเทรดเราวางแผนการเทรดนะครับเราคิดเราทำเราเทรดแบบคนที่มีพอร์ต1,000 เหรียญ เราทำแบบนี้ไปเรื่อยครับเมื่อเรา accident นะครับเมื่อเรา เกิดวิกฤตนะครับซึ่งปัจจัย สภาวะตลาดเนี่ยเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีประกัน เราทำประกันไว้ 2,000 เหรียญนะครับเราโอนภายในมาค้ำนะครับ แล้วก็ สมมุติว่าถ้าเราโอนภายในมาเพิ่มอีก 1,000 เหรียญพอร์ตเราจะกลายเป็น 2,000 เหรียญถ้าเราติดลบผมให้ติดลบสัก 80% เลย เราค้ำเพิ่มอีก 1,000 เหรียญแต่เรายังใช้หลัก MM ของ 1,000 เหรียญอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอร์ตเนี่ยรอดแล้ว แล้วเราก็ เอาอี1,000 เหรียญนะที่เหลือเนี่ยจะเทรดในพอร์ต 1,000 เหรียญก็ได้หรือว่าจะโอนมาเทรด เป็น 3,000 เหรียญแล้วก็ได้และเมื่อนะครับผ่านพ้นวิกฤตนะครับ 2,000 เหรียญจะต้องโยกกลับไปที่เดิม แต่ผมต้องบอกว่าอันนี้เป็นแผนการเทรดที่นานาจิตตังนะครับนะฮะหรือว่ามันแล้วแต่คนครับมันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกมันไม่มีอะไรตายตัวมัน ผมจะใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ มันเป็นอะไรที่ มันเป็นแผนอะผมใช้ว่ามันเป็นแผนก็แล้วกันนะครับนะ คือถ้าเราทำตามแผนไม่ออกนอกแผนเนี่ยนะครับ follow แผนของเราที่เราวางไว้อย่างดีเนี่ยเมื่อแผนหนึ่งไม่ผ่านนะครับเรามีแผน2สำรอง นะครับ ต้องบอกว่าเราจะอยู่ในตลาดได้นานเราจะเทรดได้นานนะครับบางคนเนี่ยนะครับ โฟกัสแค่การทำกำไร นะครับการทำกำไรทำยังไงจะได้กำไรเยอะนะครับนู่นนี่นั่นอะไรครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยนะครับผมมองแบบนี้ครับว่า เราทำยังไงก็ได้ครับให้เราอยู่ในตลาดให้นานที่สุดนะครับเราทำยังไงก็ได้ให้เราปกป้องเงินต้น ไว้ให้นานที่สุดนะครับตราบใดที่เงินต้นเรายังอยู่นะครับเรายังเล่นเกมนี้ได้อีกยาวนานนะครับ ถ้าเรา มีแผนการเทรดนะครับที่ทำให้เรานะครับรวยอย่างรวดเร็วนะครับ คุณอาจจะต้อง มีแผนการเทรดที่ชัดเจนแล้วก็อาศัยประสบการณ์นะครับ อาศัย skill set นะครับที่เฉียบคมเฉียบแหลมนะครับ แต่ว่าถ้าวันนี้นะครับคุณเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าเราไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ เราไม่ได้มีทักษะอะไรมากมายนะครับ การวางแผนนะครับที่ จะเทรดได้อย่างยาวนานนะครับ โดยที่กำไรมันไม่ได้มากไม่ได้มาอะไร แต่มันกำไรแน่ๆนะครับ มันรอได้นะครับ ผมบอกว่า 80% ของการเทรดนะครับคือการรอ นะฮะรออะไรบ้างครับ รอจังหวะนะครับ รอจังหวะ รอราคา รอ pattern รอสัญญาณ มันคือการรอนะครับ เมื่อคุณออกออเดอร์ไปแล้วนะครับ คุณก็ยังต้องรออีกครับ รอให้มันทำกำไรนะครับ หรือว่าถ้าคุณออกไปแล้วไม่มีทางนะครับ คุณก็ต้องรอให้มันกลับมานะครับ มันคือการรอครับนะผมต้องบอกมันคือการรอ ถ้าคุณ รอสัญญาณไม่ได้นะครับ คุณออกไปในเกมที่คุณไม่รู้ว่ามันจะไปทิศทางไหนนะครับ คุณโดดลงไปเล่นในเกมที่คุณไม่แน่ใจว่าคุณจะชนะหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณกำไรเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องประหลาดนะครับ หรือว่าถ้าภาษาผมเลยก็คือมึงฟลุกอะนะฮะ แต่ถ้านะครับคุณฝึกอ่านสัญญาณนะครับfollow สัญญาณนะครับ บางทีสัญญาณนะครับ ผมบอกว่า มันอาจจะไม่ได้ถูก 100% นะครับ นะฮะ เชื่อสัญญาณ 10 ครั้งเนี่ยนะครับ สัญญาณพาผิดไป 5 ครั้งเลยนะครับ สัญญาณพาผิด 5 ครั้งนะครับนะแต่ว่าคุณ Money Management ไม่ดีนะครับ แล้วคุณรอได้นะครับ ยังไงก็กลับมานะครับ เพราะว่าธรรมชาติของกราฟเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่เงินหรือเป็นทองคำเนี่ยนะครับ มันขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็ลงนะครับ มันลงแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับ ถ้าคุณ Money Management ไว้ดีนะครับ ยังไงคุณก็รอได้ นะครับ ต่อให้คุณเชื่อสัญญาณแล้วมันผิดนะครับ แต่คุณบริหารจัดการนะครับ เงินของคุณไว้ดีเนี่ยนะครับ ยังไงก็กลับมากำไร ต้องบอกแบบนี้นะฮะ ถึงบอกว่า 80% ของการเทรดคือการรอนะ ผมให้ความสำคัญไปที่การวางแผนการรอคอย แล้วก็ mindset ที่ดีนะครับ skill set ถามว่าดีไหมมันดีครับ มันทำให้เราเนี่ยทำกำไรได้อย่างรวดเร็วนะครับนะ เพราะว่าเขาเรียกพวกเทคนิคอะครับ มัน ไม่ง่ายนะครับ ผมนับถือแล้วก็ ผม respect คนที่ เป็นเทคนิคมากๆเลยนะ เพราะว่าเขา ออกออเดอร์แม่นนะครับ เก็บกำไรได้เยอะนะครับ แล้วก็รวยเร็วนะครับ แต่ต้องบอกว่าผมเนี่ย ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ผมอาจจะ ทำกำไรได้ช้ากว่าเพื่อน แต่ผมกำไรแน่ๆ นะครับ ผมกำไรแน่ๆนะครับผมใช้แบบนี้นะครับ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ อาจจะไม่ได้เก่งอะไรนะครับ การ follow เครื่องมือนะครับ การ follow แผนที่เราวางไว้นะครับ 100% นะครับ ผมว่าอันนี้ช่วยได้นะผมว่าอันนี้ช่วยได้ แม้ว่าเครื่องมือจะให้สัญญาณที่ผิดนะครับ อาจจะไม่ถูก 100% นะครับ แต่ว่าถ้าเราบริหารจัดการมาดีนะครับ เรามีวินัย นะครับ แล้วเรามี mindset ที่ดีนะครับ ในการรอเนี่ยนะครับ ผมว่ายังไงเราก็ประสบความสำเร็จนะครับ และนี่นะครับเป็นการแชร์ของผมก็แล้วกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะแชร์ยังไง เพราะว่าผมใช้ จะเรียกว่าเทคนิคได้ไหมก็ไม่ใช่เทคนิคอะไรนะฮะ ผมใช้ หลักการในการเทรดแค่นี้เองนะครับ เมื่อราคาทองคำนะครับ มันอยู่ในโซนที่ผมรู้สึกว่าทองแม่งแพงเกินไปแล้วนะครับ ผมก็แค่ออกคำสั่ง sell โดยมี Money Management โดยมีแผนการเทรดที่ชัดเจน นะครับ เมื่อผมรู้สึกว่าทองคำเนี่ยแม่งถูกเกินไปแล้วนะครับ ผมก็แค่เข้าไปซื้อถูกขายแพงก็คือออกขา buy แค่นั้นเอง นะฮะ ทองคำเมื่อต่ำกว่า 1,800 เนี่ยนะครับ ให้ตายนะครับ ผมจะไม่มีทางออก sell ผมเทรดแบบนี้เพราะว่าเงินผมน้อยแล้วเราต้องเข้าใจเรื่องนึงนะครับว่า พอร์ตเราเนี่ย 1,000 เหรียญเนี่ยนะครับจะทำกำไร วันละ100เหรียญ200เหรียญ300เหรียญถามว่าเป็นไปได้ไหมคำตอบคือเป็นไปได้นะครับ แต่มันไม่ง่ายนะฮะ คนที่เขามี พอร์ตขนาดใหญ่นะครับ มีขนาดพอร์ตแบบ แสนดอลลาร์นะครับ300,000 ดอลลาร์นะครับหรือว่าล้านดอลลาร์เนี่ยนะครับเขาตั้งเป้าทำกำไรนะครับ 1% ต่อเดือนด้วยซ้ำ นะครับ 2% ต่อเดือนด้วยซ้ำนะครับเมื่อวานผมได้ยิน มาสเตอร์ทินเล่าให้ฟังนะว่า มีปรมาจารย์ท่านหนึ่งนะฮะพอร์ตใหญ่มากนะแต่ว่าทำกำไรเพียง 1-2% แล้วผมอะที่ลงทุนในหุ้นนะฮะเดิมแล้วเนี่ย ผมตั้งเป้าทำกำไรปีละ 20% นะครับฟังให้ดีนะ 20% ต่อปีผมตื่นเต้นจะตายห่าอยู่แล้วนะฮะแต่พออยู่ในตลาด forex เนี่ยเขาคุยกันถึงกำไรนะฮะ วันละ 1% กำไรวันละ 1% นี่แม่งไม่ธรรมดานะฮะสำหรับในตลาด forex นะฮะของผมเนี่ยนะครับปีละ 20% เฉลี่ยตกเดือนละเปอร์เซ็นต์กว่า เดือนละเปอร์เซ็นต์กว่านะฮะ แต่ในตลาด forex เนี่ยเขาคุยกันกำไรวันละ 1% นะฮะแต่สำหรับคนที่เป็นปรมาจารย์เนี่ยนะครับอันนี้ make sense มากทำกำไรเดือนละ 1% นะฮะอันนี้ make sense มากปีละ 12% เนี่ยของพอร์ตสัก10 ล้านเนี่ยก็กำไรปีละ 1.2 ล้านขี้หมูขี้หมาเขียมเขียมกินข้าวต้มหนำเลียบเนี่ยอยู่ได้สบายสบายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ต้องเข้าใจ ผมอาจจะใช้คำว่า fact ผมอาจจะใช้คำว่าสัจธรรมข้อนี้ด้วยนะครับว่า เอาเงินน้อยมาแลกเงินมากเนี่ยนะครับเราต้องมีความเข้าใจมากเราต้องมี skill set ที่สูงนะครับเราถึงจะสามารถ ทำได้ถึงจะสามารถ success ได้นะครับสำหรับคนที่มี เงินมากนะครับสำหรับคนที่มีเงินมากนะครับ เขาไม่จำเป็นจะต้อง ใช้ skill set หรืออะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่าเขาทำกำไรแค่เดือนละ 1% เนี่ย มันก็เป็นไปได้แล้วนะครับมันไม่ได้ยากอะไร ฉะนั้นเนี่ยในตลาด forex เนี่ย ผมตื่นเต้นมากพอคุยกันเรื่องจำนวนเปอร์เซ็นต์แบบ วันละ 1% เนี่ยปีละ200 300กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โหแม่เจ้านะไม่ธรรมดาแล้วไหนจะมีรายได้จากอะไรครับ จาก IB อีกนะครับค่า IB อีกนะครับนะไหนจะมี รายได้จากการเป็นผู้ส่งสัญญาณหรือว่าเป็น master อีกนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือนะครับ ช่วยเหลือเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็น EA Trade นะครับไม่ว่าจะเป็นHarmonic Pattern นะครับหรือว่าเทคนิคต่างๆเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมมองว่า forex นะครับเป็นเครื่องมือทางการเงิน1เครื่องมือนะครับเป็นเครื่องมือที่ มีความเสี่ยงกลางๆมีความเสี่ยงกลางๆนะครับนะฮะถ้าเราพูดถึงสามเหลี่ยมทางการเงินเนี่ยนะครับ นะประกันก็เป็นเครื่องมือทางการเงินนะฮะเงินเก็บเงินออมก็เป็นเครื่องมือทางการเงิน นะฮะหุ้นนะครับพันธบัตรรัฐบาลนะครับพวกนี้เป็นเครื่องมือทางการเงินหมดนะครับ forex นะครับเครื่องมือในการเทรดก็เป็นเครื่องมือทางการเงิน นะฮะคริปโตเคอเรนซีก็เป็นเครื่องมือทางการเงินหมดนะครับเราบริหารจัดการความเสี่ยงให้ดี นะครับ ยังไงก็ทำกำไรได้ นะฮะก็วันนี้ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ